มาจ้ามาจ้าถ้าต้องเก็บก็ต้องเก็บ ป่าตรงข้ามบ้านเราเองนะจ๊ะนี่ดอกแรกเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง อ้าวได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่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 โอ้สวยมาก โอ้โห อืม สวย โอ้โห ไม่ทำให้ผิดหวังทุกคนไม่ทำให้ผิดหวังมาจ้ะ นี่เก็บรัวๆเลย เห็ดหัวไม้ขีดตะมุตะมิของเรานะจ๊ะ หนุนข้างหน้าอีกสอง นี่ค่ะเก็บเลย อืม โอ้โห ดอกนั้นรอเลยจ้าดอกนั้นรอเลยรอบีเลย นี่นะนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อม อุ้ยอุ้ย โอ้ยหัก มองมาฝั่งขวาจ้ะอีกดอก นี่นะทุกคนเอื้อมเอื้อมอุ้ยท่ากินน่ะดู ท่ากิน โอ้โหอ่ะทุกคนเดี๋ยวบีจะให้ดูปีนี้มันเป็นแบบว่า เห็ดไอตัวนี้นะคะจำได้ไหมคลิปก่อนหน้านู้นน่ะบีให้ดูไป สรุปแล้วตัวนี้เขาไม่แนะนำกินนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มีพิษแบบร้ายแรงเหมือนกับเห็ด เห็ดอีกตัวนึงที่มันขึ้นเป็นจุดๆอ่ะทุกคนเออนั่นแหละมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้เขาห้ามแค่บอกว่ากินแต่ปีนี้คือแบบมันเยอะมากเลยนะทุกคนตรงที่บีนั่งตรงนี้นะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ นู่นข้างหลังตรงนั้นฟึบหนึ่งนี่สอง นู่นอีก สาม นู่นอีกข้างหลังเห็นแวบๆนู่นน่ะสี่ แล้วก็ในขณะที่นั่งอยู่ก็ห้าหกเดี๋ยวดูนะคะ เจ็ด แปด เก้า เก้าตรงนู้นเก้าเก้าเก้านี่ ไหมแล้วก็ สิบอยู่ข้างหลังแล้วก็ นู่นช้าๆสิบเอ็ดค่ะ เยอะมากเลย คนก็เลยถามว่าแล้วเห็ดตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะคะเห็ดตัวนี้ในภาษาฟินิชเขาจะชื่อว่า
Violetti seitikki. Violettiseitikki.
ก็ตามที่เห็นเลยค่ะ นะคะ สวยมากเลยเนาะทุกคน สวยมากเขาไม่แนะนำให้กินนะคะ นี่ คือมันเหมือนกับเห็ดผึ้งหวานเลยทุกคนรูปแบบนี้เหมือนกันเลย อ่ะเดี๋ยวบีจะจับมาให้ดูนะเพราะตอนนี้ใส่ถุงมือนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันเมื่อกี้นั่งๆอยู่โอ้โหเหม็นเห็ดก็คือเห็ดมันเน่าไงทุกคนเห็ดตัวอื่นนะนี่นะคะตัวนี้เดี๋ยวมาดูตรงดอกเขา นี่ ทุกอย่างเป็นสีม่วงหมดเลย เห็ดชนิดนี้นะคะ คนฟินที่เขานิยมที่จะเอาไปย้อมทำสีม่วงหรือว่าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยเขาจะเอาเห็ดตัวนี้ไปต้มทุกคน แล้วก็เพื่อที่จะได้น้ำเหมือนกับเหมือนกับต้นอะไรที่บ้านเราที่เขาเอาเอ่อ เอาสีอะทุกคนไปทำผ้ามัดย้อมอะค่ะเหมือนกันเลยบีอ่านจากหนังสือมาเนี่ยนะคะนี่ดู นี่ตรงนี้เห็นไหมเหมือนเผือกอะประมาณนั้นเลย นี่นะคะอุ้ยยุง นี่นะคะ ดูข้างใน เหมือนเผือกเลยไหมเหมือนเลยทุกคนดู อืม ประมาณนี้เลยค่ะ รู้แล้วแต่ว่า ไม่รับประทานนะคะ นี่ คนดูดอกนี้ ไม่รอบีเลยไม่รอเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาดอกนั้นนะคะนี่ดอกนี้เฮ้ยเห็นแวบๆน่าจะใช่หรือเปล่าตรงนู้นเดี๋ยวไปดู แต่ว่าก่อนอื่นขอดอกนี้ ดูทุกคนดอกนี้ ใหญ่มากเลยอะ โอ้โหสุดๆไม่มีถุงมือแล้วนะคะ ถอดถุงมือแล้วนะเมื่อกี้ไปค่ะ นี่ไงที่บีเห็นแวบๆเดี๋ยวดู ว่ามันใหญ่ขนาดไหนว่ามันได้หรือเปล่าโอ้โห ใหญ่มากดูค่ะ ใหญ่มาก แต่เดี๋ยวจะเอาออกมาดู โอ้โห อุ้ย โอ้ไม่น่าจะได้ดูค่ะ <laughs> ป่ะค่ะ แล้วก็นี่นะดูโดดเดี่ยวผู้เดียวได้ อิสนี่ค่ะ อืม ทุกคน มาเจอเห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่นี่นะคะ แต่ว่าบีรอก่อนเนาะเพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามบ้านพักร้อนเองที่เดิมที่เราเก็บเห็ดไอ้เนี่ยแหละเห็ดหัวไม้ขีดอืม ก็รอก่อนเพราะว่ามันโตได้อีกเนาะแล้วก็กลุ่มนึงจำได้ไหมตอนที่บีเก็บได้ตอนนู่นน่ะก็จะรอเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะแวะพาไปดูแป๊บหนึ่ง อ้าวไม่รอดไม่รอดว่าจะลุกขึ้นนี่ค่ะ นี่ อืม อึชนี่หุย ลื่นนะเนี่ยเห็ดอันเนี้ยดูค่ะ สวยงามมากเลยดูขา อ่าทุกคนเดี๋ยวเรามาตัดขากันก่อนเนาะ นี่นะคะนี่ เดี๋ยวเรามาตัดขากันก่อน โอ้โหทุกคน มันสุดจริงๆนะ อันนี้ แค่อยากจะปัดออกเลยตัวเนี้ย เพราะว่า มันเป็นอย่างเงี้ย คือไม่ต้องตัดเลยอะ มันดีงามมาก มันดีงามมากนี่จ้ะ โอ้เข้ากล้องไม่ได้เลย ยาวจัด ดู อันนี้คือถ้ากินแบบ กินแบบ โอ้โห บีต้องตัดออก ไอ้ตรงที่ท่ากินนะ ขออภัยนะคะ ดู เดี๋ยวเป็นทายาทอสูร นี่ นี่ค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว ดูตัวจิ๋ว <laughs> น่ารักมาก โอ้โห ยุงก็เริ่มมาจ้ะ นั่งปุ๊บยุงมาปั๊บ นี่ เย่ โอ้ยน่ารักมากเลยอะ ตรงนี้ก็ยังมีแบบว่าให้เก็บต่อได้เรื่อยๆแบบ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน อืม นี่ แต่ว่าอย่างที่บีบอกไปคือแบบครั้งนึงขอไม่เยอะ ขอไม่เยอะนะ เพราะว่า พอกลับไปถึงบ้านแล้วมันก็งานหนักนะจ๊ะ อืม แล้วก็อันนี้เห็ดผึ้งหวาน โอ้โห ไม่ได้จ้ะ ดู อืม นอน เพียบเราก็ไม่บริโภค เราบริโภคแต่อันนี้ โอ้โห ดู สวยงาม สวยงามมากเนี่ย โอ้ยยุง อืม ดู โอ้ย นี่ แล้วก็ดอกนี้นะ โอ้โห หืม แฉบมาก หือ เมื่อกี้นี่ยุงกัดหัวนะ เอาจริง โอ้ย อืม โอ้ย ได้ยินเสียงไหมทุกคน นี่ อยู่ที่หูนี่ นี่ โอ้ย สวยมาก ทุกคนดู นี่จ้ะ อืม สวย อ่ะ แล้วก็ดอกนี้ นี่ไม่กี่ดอกก็อิ่มเลยจ้ะ เพราะว่ามันดอกใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะลองตัดดอกดูว่ามันโอเคเปล่า นี่นะ เดี๋ยวอันนี้ลองตัดดอก โอ้โห ทุกคนไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรเลย แล้วก็ดอกใหญ่ ดอกนี้ ไปค่ะ เหมือนกัน นี่ อ่ะทุกคน บีก็มาในคลิปสั้นๆนะคะ เอาจริงๆวันนี้ก็มาให้ดูเห็ด เห็ดอะไรคะที่สีม่วง
Violetti seitikki.
นะคะ แล้วก็เห็ดตัวนี้ก็คือปูนิกิตัตตินะคะ ปูนิกิตัตติเนาะที่บีชอบชอบนะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรก็รอติดตามนะคะ คือแบบว่าเมนูเยอะแยะมากมายทุกคน แต่ว่าคนกินเห็ดไม่ได้ก็ไม่ค่อยได้ลงเกี่ยวกับเมนูที่ทำเห็ดกินนะทุกคน เออ แต่ถ้าแบบว่านานๆกินทีนี้ก็โอเคนะคะ กินบ่อยไม่ไหวจริงๆนะคะ ท้องบีรับไม่ได้นะ โอเค ถ้างั้นบีไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ ไปแล้วนั่น ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน เก็บเห็ดรัวๆจ้ะ ไปค่ะ
Mm. Nämähän on muuten ihan kypsyjä.
อืม อร่อยไหม
Joo. Hyvä.
พี่ติ๊กบอกมันสุกแล้วบีว่ะ
Nämä on aika kypsyjä jo.
อืม มันสุกแล้วว่ะ Kypsä kypsä หมายถึงสุกแล้วนะคะ เอาขอชิมด้วยทั้งนั้นนะไม่ไหวแล้ว ไหน ให้ดูหน่อย
Häh.
อ๋อ พี่ติ๊กบอกว่าถ้าสมมติว่าเอ่อ omena kypsä ก็คือแบบว่าถ้ามันสุกแล้วเนี่ย เมล็ดมันจะเป็นสีน้ำตาล ดูทุกคนเด็กกำลังตกปลาอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะคะ มีคนถามพี่บีที่ฟินแลนด์ทำไมไม่มืด
Olisiko jos se lautta?
ก็
Oh.
ก็ช่วงนี้เป็นอ่า summer นะคะเนาะ ก็เดือนสิงหา กันยา กันยาตุลาก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ก็จะคล้ายๆแบบที่เมืองไทยก็ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งก็จะเริ่มมืด เนาะ ส่วนมากคน ฟินเนี่ยทุกคนอืม
Täällä on ihan hyviä
เขาจะไม่ค่อยจะกินตามต้น
omenoita maassa.
เขาจะเก็บกินตาม พื้นเพราะว่าเพราะว่ามันสุกไงอืมแต่ไอที่ยังไม่สุกอะอยู่ที่ต้น
Kypsemmät ne maassa on.
แต่ว่าเมื่อกี้บีนี่ ตดิง
Mitäs sun vatsa tuumaa omenasta?
อืม
Ha?
อันเจีย
Älä kovin montaa.
อืม อืม
Ei se hyvä tuuma.